สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดดูนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ เป็นการเปิดดูพลังงานบางส่วนเท่านั้นนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางเนาะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ก็จะมีคนโสดนะคะ ที่นกจะดูคนคุยสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะ เรามาเริ่มกันจากคนโสดนะคะ ขอดูหน่อยชาวราศีพฤษภ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ เก้าดาบ หนึ่งดาบ สองไม้ โอเค คุณเหมือนกับอยู่ในช่วงของการ ตัดสินใจอะไรบางอย่างไปแล้วนะคะ ซึ่งอาจจะ คุณอยู่ในสภาวะที่เครียดนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะ รอคอย เพื่อตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ได้ หรือในบางท่านตัดสินใจไปแล้วนะคะ อืม ขอดูอีกนะคะ สภาวะอารมณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือน มีนาคมนี้นะคะ King of Cups หนึ่งถ้วย อืม ก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่นกรู้สึกว่าคุณอยู่ใน การรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่อะค่ะ มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่คุณไม่น่าจะพร้อมที่จะเปิดรับคนใหม่ๆนะคะ เพราะคุณยังรอใครสักคนหนึ่งอยู่ นะ อืม เพราะว่าคุณอาจจะยังพยายามตัดใจแต่ตัดใจ จากใครคนนั้นยังไม่ได้ก็ได้นะคะ คนโสด อืม หรืออยู่ในช่วงของการตัดใจนั่นแหละนะ คุณก็เลยรู้สึกเครียดนอนไม่หลับด้วยนะคะ อืม ชาวราศีพฤษภนะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามานะ ค่อนข้างที่จะจริงจังกับคุณนะคะ หมายถึงว่าเขาก็เป็นคนจริงใจนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟหรือชาวธาตุน้ำนะคะ ขอดูว่าคนใหม่ๆเข้ามาเป็นอย่างไรบ้างคะ อ่า เขาชอบคุณนะคะ เขาจะเข้ามาขอโอกาส อยากได้รับโอกาสจากคุณนะคะ เขารู้สึกดีๆกับคุณนะ ซึ่ง คนคนนี้เขาก็เป็นคนที่ลักษณะดีนะคะ ดูดีนะ เขาอาจจะเจอคุณปุ๊บ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอะนะคะ อ่า โอเค แล้ว คุณจะชอบเขาไหมอ่ะ คุณจะชอบเขาไหมคะ ชาวราศีพฤษภ คนโสด เนี่ยคุณเหมือนก็ ก้ำกึ่งนะอยากจะ เอ่อ ก็อยากจะสานความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆนะแต่นุกรู้สึกว่าคุณยังมีพันธะพันธนาการอะไรบางอย่างที่คุณยังรอแล้วก็ยังตัดไม่ได้นะคะอยู่ในใจของคุณนะคนโสดนะเดี๋ยวขอดูว่าเนี่ยใครคนนี้ของคุณที่คุณรอเขาเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ ใครคนนั้นที่คุณรอนะคะ เป็นยังไงบ้างขอดูหน่อย เขาจะทำยังไงกับคุณคะคนที่คุณรอเนี่ย ชาวราศีพฤษภนะ อืมเหมือนเขาก็ คิดมากนะคะ คิดมากอยากเจอคุณแต่ถามว่าทำอะไรไหมก็ไม่ทำนะคะก็ได้แต่ส่องคุณนะคะหรืออาจจะถามข่าวคราวของคุณจากเพื่อนของคุณคนรู้จักของคุณก็ได้นะคะ แล้วเขาจะทำอะไรไหมคะคนที่คุณรอเนี่ย หกไม้ The Star Wheel of Fortune จริงๆถามว่าเขาจะทำอะไรไหมเขาไม่ทำนะคะเขาปล่อยให้ทุกๆอย่างมันเป็นไปตาม โชคชะตานะคะถามว่าเขายังแอบหวังไหมในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขายังแอบหวังนะคะแต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรในช่วงนี้เขาก็อยู่ในช่วงของการเยียวยาตัวเขาเองเหมือนกันนะคะ อืมแล้วเขาก็ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆนะคะไม่ว่างเลยนะคะหกไม้ขึ้นมาค่อนข้างฮอตด้วยนะคะคนคนนี้ที่คุณรอเขาอยู่นะ โอเคคนโสดก็จะประมาณนี้ ขอดูว่า ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวราศีพฤษภหน่อย ว่าสรุปแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยคุณก็อาจจะเจอคนถูกใจนะคะมีคนมาแอบชอบแอบรักคุณนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้มีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากมายนะคะเจ็ดถ้วยคุณจะมีช้อยมีคนเข้าหามีตัวเลือกเข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะ อืม ก็โดดเด่นเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ อาจจะมีมากกว่าสองคนแหละแต่คุณก็ ยังรอการกลับมาของใครคนนั้นอยู่นะคะคนโสดก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะงั้นเรามาลุยกันต่อนะคะสำหรับ คนคุยสถานะไม่ชัดเจนมาดูกันค่ะ คนคุยสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีพฤษภขอดูว่าอดีตความรักความสัมพันธ์คุณเป็นยังไงบ้างคะ ความรักความสัมพันธ์ The Tower สิบไม้ อืม เด็กถือเหรียญ คุณไปคุยกับคนที่เด็กกว่าคุณเหรอ หรือผู้ใหญ่นิสัยเด็ก โอเค ความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ของคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภนกรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์นะคะ ที่มันค่อนข้างที่พร้อมที่จะพังอยู่ตลอดตลอดนะคะ อยู่เสมอเสมอ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ค่อนข้างที่จะเปราะบาง อยู่ในช่วงของการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ขยับไปไหนสักทีนะคะ เป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ เป็น The Hermit ขึ้นมานะ ความสัมพันธ์ที่คุณเจอค่อนข้างที่จะเหนื่อย คุณอาจจะต้องแบกหรือต้องพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือมีเกณฑ์ที่ ที่ผ่านมาอาจจะมีการทะเลาะกันไปนะคะ หยุดนิ่งกันไปในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ขอดูนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ สองเหรียญนะคะ ถ้ามีการถล่มกัน มีการเลิกกันไป เงียบนิ่งกันไป จะมีการกลับมานะคะ ขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่ายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ เนี่ย มี มีเกณฑ์ที่จะ มีเรื่องของรักซ้อนนะคะ ด้วยนะ แล้วก็อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์อีก เพิ่มเข้ามาอีกนะคะ อืม ก็ มีการให้โอกาสกันเลยค่ะ ถามว่าเจ็บปวดไหมนะคะ นั่นแหละ หนูก็ไม่อยากจะย้ำว่ามันมีเรื่องของรักซ้อนด้วยนะคะ ทำให้เสียใจนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เคยเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้าเขาคนนั้นกลับมานะ ถ้ามีการ จบกันไปแล้วกลับมาน่ะ ในช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะเดิมๆนะคะ อืม ก็มีการให้โอกาสกันแหละ ทีนี้มาดูกันว่าเขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับชาวราศีพฤษภคะ เจ็ดดาบ เขารู้สึกยังไงคะ เขาอยากจะ มา ขอโอกาสจากคุณนะคะ เหมือนเขาอยากแอบๆมาเลยอะ อืม ในบางท่านคนคนนี้เขามีครอบครัวแล้วนะคะ เขาอยากมาหาคุณ อยากมาพูดมาคุย อยากปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ อยากจะมาสานต่อความสัมพันธ์ อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ สิ่งที่เขารู้สึก อืม ซึ่งแล้วมันจะเป็นยังไงคะ หกถ้วย มีการกลับมาคืนดีกันเลยค่ะ แต่ความสัมพันธ์บอกเลยว่าไม่สามารถพัฒนาต่อได้นะคะ เอ่อ สำหรับคนที่ ถ้าเป็นในรูปแบบรักสามเศร้านะ อืม แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่รักซ้อนนะคะ ไม่มีเรื่องของรักซ้อนนกรู้สึกว่า ก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมานะคะ สานสัมพันธ์กันให้มันมั่นคงขึ้นนะคะ ได้ปรับความเข้าใจกันนะ ความสัมพันธ์มันจะมั่นคงขึ้น มีการกลับมาคืนดีกันใส่ใจกันมากขึ้นนะคะ หลังจากที่หยุดนิ่งกันมาพักหนึ่งแล้วนะ อืม เพราะว่าการรอของคุณก็สำเร็จนะคะ มีการกลับมาจริงๆ ขอดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ชาวราศีพฤษภ เขาคนนั้นค่ะ ขอดูความรู้สึกที่คุณมีกับเขาหน่อยค่ะ ขอดูความรู้สึกของคุณ ที่มีต่อเขาหน่อย สี่ดาบ คุณก็เหนื่อยนะ บางทีคุณก็เหมือนอยากจะพักแล้วอะ ความสัมพันธ์เนี้ย คุณไม่อยากจะทำอะไรแล้ว คุณเหนื่อย คุณท้อ ในบางครั้งคุณก็เหมือนอยากจะตัดใจไปเลยนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนสักทีว่าคืออะไรกัน มันเป็นสถานะไหน คุณเหนื่อยที่ต้องตามนะคะ เหนื่อยที่จะต้องทำอะไรแล้วนะ แล้วนะ <laughs> โอเค The Sun แต่คุณก็ยังให้โอกาสเขานะคะ เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะ The Sun อ่ะ อืมบางทีคุณก็อยากตัดจบกับเขาไปเลยนะ คือถ้าปัญหามันเยอะหรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเหนื่อยมากๆ คุณก็อยากตัดจบนะคะ ความรู้สึกของคุณ แล้วอีกมุมหนึ่งคุณก็ใช่อยากตัดจบเพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองนะคะ โอเคมาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ คิงถือดาบค่ะ สี่ไม้ The High Priestess สี่ถ้วย The Hierophant นุกรู้สึกว่าความสัมพันธ์นะ หลังจากที่ไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจน ไม่มีสถานะนะ นุกรู้สึกว่าตัวคุณกับตัวเขานะคะ ไม่ตัวคุณก็ตัวเขาเนี่ยจะรู้สึกว่าคุณกับเขาจริงๆแล้วก็เข้ากันได้ดีนะคะ รู้สึกว่าเป็นคู่กัน อาจจะมีการตัดสินใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจริงจังขึ้นมานะคะ ให้มันมั่นคงขึ้นกว่าเดิมนะคะ จริงจังในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีเกณฑ์ได้พาไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คือแสดงแสดงความจริงใจออกมาจริงจังในความสัมพันธ์นี้นะคะ ได้ตัดสินใจที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงขึ้น มีการใส่ใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาอกเอาใจตามใจฝ่ายตรงข้ามนะคะ ให้รู้สึกดีกว่าที่เคยนะคะ ความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจนหรือว่าที่เคยเป็นนะคะ อาจจะ ถูกจัดการแก้ไขให้เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ แล้วก็ชัดเจน ขึ้นก็ได้นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ เอาละนี่ก็จะเป็น ดวงของคุณนะคะ คนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คนมีคู่นะคะ ชาวราศีพฤษภขอดูหน่อย ดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ที่ผ่านมาในอดีตเป็นอย่างไรบ้างคะ คนมีคู่ The World นะคะ เก้าถ้วยค่ะ The Hermit อืม ห้าดาบ ต่างคนต่างไม่ทำอะไรเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ ในบางท่านมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ในความสัมพันธ์ด้วย รู้สึกต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวนะคะ ที่ผ่านมาแล้วก็มีการทะเลาะมีการ ไม่คุยกันเกิดขึ้นนะคะ The Hierophant มีแต่การที่จะ นิ่งเงียบไม่พูดไม่คุยกันทั้งๆที่ก็อยากจะคุยนะคะ อยากจะเคลียร์ อยากจะปรับความเข้าใจกันนะคะ ที่ผ่านมา ขอดูว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือน ขอดูความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ตกมาสองใบนะคะ อ่า เป็น Hangman The Lover นะ Queen ถือเหรียญนะคะ จริงๆในช่วงนี้ต่อให้คุณกับเขาไม่มีการคุยกันนะคะ คนรักของคุณคู่ของคุณนะคะ ยังนิ่งๆกันอยู่ ก็มีการแอบคิดมาก แต่จริงๆก็ยังรักกันนะคะ ความรักมันก็ยังอยู่นะคะ ไม่ไปไหน แค่อาจจะไม่ได้แสดงออกนะคะ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไม่คุยนะคะ ความสัมพันธ์ก็ยังมีเกณฑ์ที่ จะยังได้ไปต่อนะคะ สองถ้วยเพราะคุณก็ ยังรักกันนะคะ ยังรู้สึกว่าใช่คนคนนี้คือคนที่จะไปต่อกันในอนาคตนะคะ ยังต้องการกันและกันอยู่นะคะ มาดูนะคะว่าคนรักของคุณนะคะ รู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ ชาวราศีพฤษภ คนมีคู่นะ ขอดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ควีนถือไม้ค่ะ The Star ค่ะ Strength คือเขาก็รอนะคะ รอให้คุณปรับความเข้าใจกับเขา รอคุณให้คุณใจเย็นลงนะคะ หรือเขาอยากให้คุณกับเขาอ่ะปรับความเข้าใจกัน ปรับตัวเข้าหากันมากกว่านี้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีความแตกต่างกันมากๆ เขาก็ยังอยากให้คุณกับเขานะคะ ปรับตัวนะคะ อยาก อยากใกล้ชิดคุณนะคะ ก็ ก็ไม่อยากไปไหนจากคุณหรอกนะคะ อยากแสดงออกนะคะ อยากใกล้ชิด อยากคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม คืออยากแสดงออกถึงความรักนะคะ ความรู้สึกดีๆที่มีต่อคุณนะคะ เขาก็ เขาก็อยากจะปรับตัวเข้าหาคุณนะคะ ยอมให้กับคุณนะคะ ความรู้สึกที่เขามีคือเขายอมให้กับคุณแล้วนะคะ เขาเป็นสิงโตตัวนี้นะคะ ซึ่งยอมสยบให้กับคนคนนี้นะ อืม เขายอมแล้วนะคะ เขาพิจารณาแล้ว เขาไม่อยากจะเสียความสัมพันธ์นี้นะคะ The Magician ต่อให้เขาต้องพยายามนะคะ อืม เขาก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันคงอยู่ แล้วก็ให้คุณให้โอกาสเขานะคะ The Sun ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้นะ โอเค ขอดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คู่ของคุณนะคะ ขอดูชาวราศีพฤษภรู้สึกยังไงกับเขาคะ ความรู้สึกที่คุณมีกับเขาค่ะ The Magician คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมเขาใจร้อนจัง เขาเอาแต่ใจ เขาใช้อารมณ์ คุณรู้สึกว่าเขาอยากควบคุมความสัมพันธ์นี้ หนึ่งเหรียญ คุณเข้าใจว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันมั่นคงนะคะ มัน มันมีการพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ยมันก็มีปัญหามีอุปสรรคด้วยการทะเลาะนะคะ คุณรู้สึกว่า คุณรู้แหละว่าเขาอะรักคุณนะคะ หนึ่งเหรียญขึ้นมา มองเห็นคุณค่าในตัวคุณ แต่ด้วยความที่เขาใช้อารมณ์ใจร้อนหรือชอบ control นะคะ อยากควบคุมความสัมพันธ์อะไรก็ตามนะคะ มันทำให้เกิดปัญหานะคะ ห้าไม้เกิดปัญหาอุปสรรคทำให้ต้องไขว้กันอยู่เสมอๆนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ คิงถือถ้วย คุณอยากให้เขาอ่อนโยนนะคะ คุณอยากให้เขาแสดงความรักความรู้สึกดีๆนะคะ ออกมาให้คุณได้เห็นนะคะ แบบคนรักอะไรอย่างเงี้ย อืม คือคุณก็ คุณก็รักเขาแหละ เขาคือคู่ของคุณแหละ ในความรู้สึกที่คุณรู้สึกอะนะ ทีเนี้ย ในอนาคตนะคะ ก็มีเขาอยู่ในนั้นนะคะ คุณมองเห็นเขาอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วแหละนะคะ เอ่อ นี่ก็เป็นความรู้สึกที่คุณมีกับเขานะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมาดูว่าแนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะ ชาวราศีพฤษภ คุณมีคู่ ก็ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์การทะเลาะกันนะคะ ก็ทำให้เกิดปัญหากันได้เนาะ ขอดูนะคะว่าแนวโน้มของคุณกับเขาค่ะ The Empress นะคะ ความรักก็ยังคงอยู่ ยังคงสำคัญ ต่อจิตใจของกันและกันอยู่นะคะ แล้วก็เก้าไม้ขึ้นมาเนี่ย หนูรู้สึกว่าคุณทั้งคู่ก็ยังอยากจะมีความสัมพันธ์นี้ ยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่นั่นเองนะ เนี่ย มีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่ได้พูดได้คุยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ นะคะ การใช้อารมณ์ขอให้น้อยลงนะคะ ขอให้ลดความหัวร้อน นะคะ อาจจะไปกดดันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัด แล้วก็รู้สึกไม่โอเคนะคะ คือรู้สึกไม่โอเคในความสัมพันธ์ เพราะว่าความแรงกดดันนะคะ ของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ แปดดาบทำให้ รู้สึกอึดอัดนะคะ ขอดูแปดดาบ Wheel of Fortune คือ ความสัมพันธ์ยังคงดำเนินต่อไปนะคะ ยังดำเนินต่อไปนะคะ ความใจร้อนของใครบางคนก็ยังไม่ถูกใจอีกฝ่ายหนึ่ง นะคะ ความดื้อ ความเอาแต่ใจ อยากทำอะไรก็ทำ ไม่คิดทำแล้วค่อยมาคิดทีหลังอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจอยู่นั่นเองนะคะ ก็ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็ไม่ได้แย่นะคะ ขอแค่ ปรับตัวเข้าหากันอีกนะคะ แล้วก็ลดความอารมณ์ร้อนเอาแต่ใจลงนะคะ แล้วก็คุณกับเขานะคะ ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วยังมีกันและกันในหัวใจนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันอยู่เสมอๆนะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ